ครับเรามาเล่าต่อถึงคนประเภทที่สามกันแล้วนะครับ คนประเภทนี้จะเป็นคนลักษณะที่เป็นคนหมดอาลัยตายอยาก คนที่มักจะจมอยู่กับอดีต ตัวอย่างเช่น คน คนเฒ่าคนแก่ เป็น จะเป็นปู่ย่าตายายของเรานะครับ ที่จะเห็นได้ชัดที่สุด คนเหล่านี้มักจะไม่ค่อยมีความสุขกับอนาคตอีกต่อไปแล้ว และไม่ต้องการอะไรมากมายในปัจจุบัน อยากทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่อยากทำอะไรมากมายแล้ว เพราะว่าไม่หวังอะไรในอนาคตแล้ว หวังอย่างเดียวก็คือให้มีลมหายใจณ ณ ตอนนี้ เขามักจะเฝ้าโทษอดีตที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยมักจะไร้ค่าไร้ความหมาย ยิ่งลูกหลานยิ่งไม่สนใจเนี่ย เขายิ่งรู้สึกว่าเขาเองอ่ะเป็นคนที่ไร้ค่ามากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแล้วคนเหล่านี้เราควรให้ความสำคัญเขาเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าคน เพราะว่าบางคนเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกหดหู่ใจหรือสิ้นหวังอยู่ลึกๆข้างในของเขาเนี่ย ซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะแนะนำลูกหลานเขาว่ายังไงดี ให้มีอนาคตที่ดี เขาอาจจะแนะนำให้ลูกหลานเขาอ่ะทนทุกข์ตอนนี้นะ จะได้สบายวันข้างหน้า หรือเขาจะแนะนำให้ลูกหลานเขาอ่ะ เนี่ยมีพออยู่พอกินพอแล้ว ไม่ต้องดิ้นรนหามากแล้ว ใช้ชีวิตให้สบาย อนาคตอาจจะไม่ ไม่มี ไม่มีความหมายกับ กับลูกหลานเขาก็ได้ หรือแนะนำให้เป็นแบบเขานี่ ทบทวนอดีตเนี่ย แก้ไขอดีต ทำอดีตให้มันดีขึ้น เขามักจะจมอยู่กับอดีตมากกว่า อนาคตมันจะได้ดี อะไรอย่างเงี้ย ในหนังสือเล่มนี้เขาก็เลยแนะนำให้เราอ่ะ ลองมองดูตัวเองดู นึกถึงช่วงเวลาที่เราเนี่ย หมดอาลัยตายอยาก ซึ่งวันนี้ วันนี้ผมเองก็ ก็รู้สึกอย่างนั้น ก็มีความรู้สึกที่หมดอาลัยตายอยาก คือมันเบื่อแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว อันนี้ก็ทำได้แล้ว อันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วเราลืม เราลืมที่จะแนะนำตัวเองว่า เออ จริงๆแล้ว อนาคตมันยังมีความหมายนะ เราต้องยังต้องดิ้นรนทำ พยายามทำมันอยู่นะ ทำให้มันมีความสุขนะตอนนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลแล้ว อดีตจะเป็นยังไง อนาคตจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่เราควรเลือกที่จะทำตอนนี้แหละ ให้ดีที่สุด นั่นน่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีอย่างหนึ่งของ ณตอนนี้ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวถัดไปก็จะเป็นคนประเภทสุดท้ายนะครับ ซึ่งคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสนใจมาก อยากให้ทุกคน ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูว่าคนประเภทประเภทต่างๆเนี่ย ความคิดมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป